ได้เลยครับผมจะเปลี่ยนสคริปต์ทั้งหมดให้เป็นภาษาไทยล้วน พร้อมเก็บโครงสร้างตามที่คุณขอ ความยาวประมาณ 1,200 คำมีฮุกเร็ว 30 วินาที intro ของช่อง GearHub ในภาษาไทย และเล่าเรื่องครบทั้งคุณสมบัติของขีปนาวุธไทยรุ่นใหม่ปี 2025 และราคาจริง ถ้าผมบอกคุณว่าประเทศไทยกำลังเปิดตัว ขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุด ในปี 2025 ที่ทั่วโลกต้องจับตามองคุณจะเชื่อไหม นี่ไม่ใช่แค่อาวุธที่ยิงไกลและรุนแรง แต่คือสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าของไทยบนเวทีโลกทางการทหารและเทคโนโลยี ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราจะพาคุณไปทำความรู้จักขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนสมดุลภูมิภาค พร้อมกับเปิดเผยราคาที่แท้จริง จับตาให้ดีเพราะสิ่งที่คุณจะได้ยินต่อจากนี้ อาจทำให้คุณมองอนาคตความมั่นคงของไทยต่างออกไป ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่พาคุณเจาะลึกเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุดของโลก เปิดเผยเบื้องหลังกลยุทธ์และราคาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกโครงการ ถ้าคุณรักพลังอำนาจทั้งทางบกทะเลและอากาศอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกเนื้อหาสำคัญ กองทัพไทยในปี 2025 ได้เปิดโครงการใหม่ที่สร้างความประหลาดใจให้กับหลายฝ่าย นั่นคือ ขีปนาวุธพิสัยกลางรุ่นใหม่ ที่พัฒนาโดยการผสมผสานองค์ความรู้จากหลายประเทศ ทั้งเอเชียและยุโรปโดยไทยเป็นเจ้าของสิทธิการผลิตและการปรับแต่งเทคโนโลยีเอง จุดมุ่งหมายไม่ใช่เพียงการซื้อมาใช้ แต่คือการสร้างฐานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ยั่งยืน สิ่งที่ทำให้ขีปนาวุธไทยรุ่น 2025 น่าสนใจคือสมรรถนะที่เทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับขีปนาวุธของประเทศมหาอำนาจ มันสามารถยิงได้ไกลกว่า 300 กิโลเมตร ด้วยความเร็วสูงสุดแมท 4 หรือเกือบ 5,000 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงหัวรบหนักกว่า 500 กิโลกรัม สามารถทำลายเป้าหมายขนาดใหญ่เช่นฐานทัพเรือรบหรือบังเกอร์ที่เสริมเกราะอย่างดีได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว ระบบนำวิถีที่ติดตั้งถือเป็นหัวใจหลัก โดยผสมผสาน GPS ความแม่นยำสูงเข้ากับเรดาร์และระบบอินฟราเรดทำให้สามารถโจมตีได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือเวลากลางคืน และยังมีระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ Anti-Jamming ที่ทันสมัยเทียบเท่ากับระบบที่ใช้ในกองทัพสหรัฐหรือรัสเซีย เมื่อพูดถึงราคาตัวเลขที่เปิดเผย คือขีปนาวุธ 1 ลูกมีค่าใช้จ่ายราว 2.5 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 90 ล้านบาทไทยทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นและหัวรบที่ติดตั้ง ส่วนงบประมาณรวมของโครงการที่ครอบคลุมการวิจัยการพัฒนาระบบ support และการฝึกบุคลากรอยู่ที่ประมาณ 1.2 พันล้านดอลลาร์หรือกว่า 43,000 ล้านบาทไทยถือเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์กองทัพไทย การลงทุนมหาศาลนี้มีทั้งเสียงสนับสนุนและเสียงวิจารณ์ บางฝ่ายมองว่าความมั่นคงคือสิ่งสำคัญที่สุด เพราะถ้าประเทศไทยมีศักยภาพด้านการป้องปรามที่สูงขึ้น ก็จะลดความเสี่ยงจากการรุกรานหรือแรงกดดันจากประเทศมหาอำนาจ ขณะที่อีกฝ่ายกังวลว่าเงินมหาศาลนี้ควรถูกนำไปใช้พัฒนาสังคมและเศรษฐกิจมากกว่า อย่างไรก็ตามจุดแข็งของโครงการนี้คือการสร้างความสามารถพึ่งพาตนเอง ประเทศไทยไม่ได้พึ่งพาการซื้ออาวุธจากต่างชาติ 100% อีกต่อไปแต่เริ่มก้าวเข้าสู่การผลิตการปรับแต่งและการวิจัยด้วยตนเองผลพลอยได้คือองค์ความรู้ทางด้านวิศวกรรม จรวดการนำวิถีและเชื้อเพลิงที่สามารถต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมอื่น เช่นดาวเทียมและการสำรวจอวกาศ ในการทดสอบล่าสุดกองทัพไทยได้แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำสูงของขีปนาวุธรุ่นนี้ โดยสามารถยิงใส่เป้าหมายจำลองที่อยู่ห่างออกไปกว่า 250 กิโลเมตรได้อย่างแม่นยำในระดับไม่เกิน 5 เมตรจากจุดที่กำหนดถือว่าใกล้เคียงกับมาตรฐานขีปนาวุธชั้นนำของโลก ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ยังออกแบบมาให้สามารถยิงได้จากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งจากแท่นยิงเคลื่อนที่บนรถบรรทุกพิเศษ และจากฐานยิงถาวรทำให้กองทัพมีความยืดหยุ่นในการวางยุทธศาสตร์และการเคลื่อนกำลัง ในด้านการเมืองระหว่างประเทศการที่ไทยมีขีปนาวุธพิสัยกลางในระดับนี้ทำให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องจับตามอง เพราะอาจเปลี่ยนสมดุลของอำนาจทางทหารในภูมิภาค เพื่อนบ้านอย่างเวียดนามอินโดนีเซียและมาเลเซียต่างก็อยู่ระหว่างการพัฒนาอาวุธเช่นกัน การมีอาวุธที่ทรงพลังนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของความมั่นคง แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ให้ทั้งพันธมิตรและคู่แข่ง ในอนาคตโครงการนี้มีแผนต่อยอดไปสู่ขีปนาวุธรุ่นที่ยิงไกลกว่า 500 กิโลเมตร และอาจพัฒนาไปสู่ระดับความเร็วเหนือเสียงหลายเท่า หรือ Hypersonic Missile ซึ่งหากเกิดขึ้นจริง ไทยจะกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกที่ครอบครองเทคโนโลยีระดับนั้น ดังนั้นขีปนาวุธไทยรุ่น 2025 ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องขององค์การทหาร แต่มันสะท้อนถึงความทะเยอทะยานของชาติ ที่ต้องการยืนหยัดในฐานะประเทศที่มีอำนาจต่อรอง และมีศักยภาพพอที่จะปกป้องตนเองในเวทีโลก ถ้าคุณชอบการเจาะลึกเรื่องเทคโนโลยีการทหารเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม GearHub เพราะที่นี่เราจะพาคุณไปเปิดโลกของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยที่สุด และเปิดเผยราคาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังมันเสมอ เจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ คุณอยากให้ผมสร้าง 5 ชื่อต่างๆ แบบคลิกได้พร้อมคำอธิบายและแฮชแท็กเป็นภาษาไทยสำหรับวิดีโอนี้ด้วยไหมครับ ได้เลยครับผมจะเปลี่ยนสคริปต์ทั้งหมดให้เป็นภาษาไทยล้วน พร้อมเก็บโครงสร้างตามที่คุณขอ ความยาวประมาณ 1,200 คำมีฮุกเร็ว 30 วินาที intro ของช่อง GearHub ในภาษาไทย และเล่าเรื่องครบทั้งคุณสมบัติของขีปนาวุธไทยรุ่นใหม่ปี 2025 และราคาจริง ถ้าผมบอกคุณว่าประเทศไทยกำลังเปิดตัว ขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุด ในปี 2025 ที่ทั่วโลกต้องจับตามองคุณจะเชื่อไหม นี่ไม่ใช่แค่อาวุธที่ยิงไกลและรุนแรง แต่คือสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าของไทยบนเวทีโลกทางการทหารและเทคโนโลยี ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราจะพาคุณไปทำความรู้จักขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนสมดุลภูมิภาค พร้อมกับเปิดเผยราคาที่แท้จริง จับตาให้ดีเพราะสิ่งที่คุณจะได้ยินต่อจากนี้ อาจทำให้คุณมองอนาคตความมั่นคงของไทยต่างออกไป ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่พาคุณเจาะลึกเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุดของโลก เปิดเผยเบื้องหลังกลยุทธ์และราคาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกโครงการ ถ้าคุณรักพลังอำนาจทั้งทางบกทะเลและอากาศอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกเนื้อหาสำคัญ กองทัพไทยในปี 2025 ได้เปิดโครงการใหม่ที่สร้างความประหลาดใจให้กับหลายฝ่าย นั่นคือ ขีปนาวุธพิสัยกลางรุ่นใหม่ ที่พัฒนาโดยการผสมผสานองค์ความรู้จากหลายประเทศ ทั้งเอเชียและยุโรปโดยไทยเป็นเจ้าของสิทธิการผลิตและการปรับแต่งเทคโนโลยีเอง จุดมุ่งหมายไม่ใช่เพียงการซื้อมาใช้ แต่คือการสร้างฐานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ยั่งยืน สิ่งที่ทำให้ขีปนาวุธไทยรุ่น 2025 น่าสนใจคือสมรรถนะที่เทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับขีปนาวุธของประเทศมหาอำนาจ มันสามารถยิงได้ไกลกว่า 300 กิโลเมตร ด้วยความเร็วสูง